สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่เคารพรักนะครับ วันนี้ AYUTTHAYA HISTORY ก็มากับ EP ที่ 2 นะครับ ในการอัปเดตสถานการณ์ น้ำของอยุธยานะครับตอนคลิปแรกผมอัปเดตไอ้นี่ให้ดูนะครับ ตอนอยู่ในตัวรอบเกาะนะครับ อันนี้ผมมาจุดสำคัญสำคัญ นอกเกาะพระนครบ้างนะครับ อันนี้ก็ วัดแรกเลยครับ สถานที่ที่ผมคิดว่าโดนหนักที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็มีก็วัดหัสดาวาสนะครับ จะอยู่ใกล้บริเวณวัดหน้าพระเมรุนะครับ ก็สถานที่นะครับ วัดหัสดาวาสนะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายทำนะครับ ที่บอกว่า ที่ว่าวัดหัสดาวาสติดกับวัดหน้าพระเมรุและเป็นวัดที่ใช้ ในการโจมตี ของข้าศึกพม่านะครับ ในการยิงระดมยิงปืนใหญ่ข้ามจากวัดหัสดาวาสกับวัดหน้าพระเมรุครับ ตรงหน้าวัดนะครับ เพื่อจะยิงข้ามไปพระราชวังนั่นเองครับ อันนี้ก็อยู่นอกพระนครนะครับ ข้ามฝั่งแม่น้ำ มานะครับ ก็สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิด ที่ผมเคยเข้าไปนะครับ บริเวณนี้จะถ้าเกิดเข้าไปได้ ถ้าเกิดน้ำแห้งนะครับ จะมีที่ผมเคยไปถ่ายทำนะครับ มีวัดโคกพญา วัดพญาแมน วัดพระงามนะครับ ประตูแห่งการเวลาวัดตะไกนะครับ เข้าทางนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับ เหลืออีกวัดหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเข้าไปถ่ายก็มีหลายวัดเหมือนกันครับ ที่จะเข้าไปแต่ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ เนี่ยดูสถานการณ์น้ำตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปจุดอื่นอีกจุดอีกหลายจุดพอสมควรแล้วครับ ที่จะพาไปดูจุด หรือวัดสำคัญสำคัญที่โดน เหตุอุทกภัยโดนผลกระทบนะครับ จุดที่2นะครับ ที่ผมจะอัปเดตให้ดูใน เรื่องน้ำนะครับ นี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามเราจะเป็น เกาะลอยนะครับ หรือที่ตั้งของ วิทยาลัยเทคนิคต่อเรือนั่นเองครับ ตอนนี้ก็น้ำขึ้นเยอะมากครับ แล้วก็เมื่อตอนที่น้ำขึ้นใหม่ๆเนี่ย ตรงบริเวณ เนี่ยแถวๆนี้แหละครับ ที่เกิดข่าวว่ามีเรือล่มเรืออะไรนะครับ อันนี้อัปเดตให้ดูนะครับ สถานการณ์น้ำตอนนี้สุดยอดจริงๆ ผมจะไปลุยพื้นที่อะไรต่างๆ ก็ตอนนี้ลำบากเหมือนกันครับดูครับ อันนี้สวนสาธารณะต่อข้างต่อเรือนะครับ เป็นจุดที่ผมชอบมานั่งตอนกลางคืน บ่อยมาก เพราะว่ามันร่มเย็นนะครับ เดี๋ยวกะว่าจะไปต่อที่วัดพนัญเชิงนะครับ เพราะวัดพนัญเชิงผมคิดว่า เป็นวัดที่คนมาทำบุญเยอะที่สุดนะครับ จะไปอัปเดตน้ำให้ดูนะครับ ผม มาถึง location ที่เราพูดถึงกันนะครับ ก็คือที่ผมบอกไปนะครับ คือ วัดพนัญเชิงนั่นเองครับ ตอนนี้ถึงวัดพนัญเชิงแล้วนะครับผม อันนี้พามาอัปเดต นะครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยวได้นะครับ มีคนมาทำบุญค่อนข้างน้อยกว่าเมื่อก่อนนะครับ ที่ให้เห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักนะครับ ปกติมันจะมองทะลุไปได้นะครับ แต่ตอนนี้มี คันกั้นน้ำเรียบร้อย ยังมาเที่ยวได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีน้ำซึมๆจาก นะครับ ท่อระบายน้ำอาจจะ เป็นท่อระบายน้ำนะครับนี่ ปกติคนจะมาให้อาหารปลาอะไรตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็กั้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ปีนี้น้ำโหดมากนะครับ เดินมาสักพักนะครับ มี จุดให้สามารถปีนขึ้นไปดูน้ำได้นะครับ ที่จะพาไปดูครับ มันจะมีเป็นบางจุดนะครับ ที่ให้สามารถปีนได้นะครับนี่ นี่นะครับ มันจะมีเป็นบางบริเวณนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดมาก็ ระวังกันให้ดีนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ นี่นะครับ ปกติลานตรงนี้มันจะเป็นบริเวณที่ให้อาหารปลาของวัดพนัญเชิงครับ ที่เป็นเส้นทางระหว่างแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยามาบรรจบกันนะครับ นี่ครับเมื่อก่อนนี้ว่าแพปลานะครับ ที่สามารถต่อออกไปได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ น่าจะไม่ให้ไปแล้วล่ะครับดูปริมาณน้ำสิครับ ค่อนข้างน่ากลัวมากเลย แต่จุดบนตรงนี้ก็น่าระวังนกพิราบเยอะมากเลยครับนี่ มันไม่กลัวคนด้วยดูแล้ว <laughs> ปลาเยอะครับปลาสุดยอด เดี๋ยวจะไปบริเวณนู้นต่อนะครับ โอเคโอ้นกน้อย มันสู้กล้อง โอ้ช่วงนี้นกพิราบจะมาอยู่ตรงบริเวณที่ให้อาหารปลาเยอะมากเลยนะครับ ช่วงนี้วัดบริเวณโดยรอบ เงียบมากเลยครับ สถานการณ์ตอนนี้ถ้าเกิดมาก็ระวังกันด้วยนะครับ คนที่จะมาทำบุญก็ดีอะไรก็ดีนะครับ ก็นี่แหละครับ บริเวณจุดนี้นะครับที่ ว่าผมเคยมาถ่าย EP วัดพนัญเชิงนะครับ ที่เคยให้ความรู้ในแพปลาอะไรก็ดีนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องเรือล่มหรือพนางเรือล่มอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า ชาวอยุธยาน่าจะรู้กันดีครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดเรือล่มที่วัดพนัญเชิงค่อนข้างจะบ่อยมากเลยนะครับ ที่เกิด นี่นะครับ มันจะ ช่วงบริเวณนี้แหละครับ ที่จะเกิด เรือล่มอะไรบ่อยนะครับ เป็นจุดที่มาเชื่อมโยงของแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักนั่นเองครับ พอน้ำเยอะคนก็น้อยลงไปเยอะเลยเหมือนกันครับ เพราะปกติเนี่ยวัดพนัญเชิงเนี่ยต่อให้มาวันหยุดหรือวันธรรมดาก็ คนจะเยอะมากเลยนะครับ แต่ นี่ก็เป็นโอกาสที่หาชมได้ยากนะครับ ที่แบบว่า คนน้อย ยังไม่ทันลอยกระทงแล้วมีกระทงที่ไหนมาลอยก็ไม่รู้เหมือนกัน แปลกดี ถ้าเกิดคนอยุธยาที่มาทำบุญวัดพนัญเชิงให้อาหารปลาวัดพนัญเชิงบ่อยๆนะครับ จะเป็นภาพที่จำกันดีก็คือจะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ให้อาหารปลาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ ก็กลายเป็นภาพที่แบบว่าไม่ชินตาไปอีกแบบนึงครับ ที่แบบว่า จำนวนคนให้อาหารปลาหรืออะไรมันน้อยลงไปเยอะเลยครับ ถ้าเกิดผมมาปกตินะแพปลาตรงนี้นี่มีคนแทบตลอด แต่นี่ช่วงนี้งดขึ้นนะครับ ก็ดูท่อนที่ขึ้นแพปลาสิครับ นี่ ล่อจมไปแล้ว เดี๋ยวไปจุดต่อไปกันต่อดีกว่าครับ อีกหนึ่ง location ที่ผมจะพามานะครับ แล้วก็ยังอยู่นอกเกาะพระนครเหมือนเดิมครับ แต่เป็นจุดที่ผมคิดว่า คนไม่ค่อยมาเที่ยวนะครับ ผมก็เลยอยากจะพามานำเสนออีกที่หนึ่งนะครับ คือหมู่บ้านโปรตุเกสครับ ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ ผมก็นึกว่าจะไอ้นี่นะครับจะไปดูได้แต่ตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณด้านหน้าเรานะครับจะเป็น ทางที่ถ้าเกิดมองทะลุไปได้ถ้าเกิดไม่มีคันกั้นนะครับตอนนี้ก็จะมองทะลุเห็นฝั่งหมู่บ้านญี่ปุ่นด้วยนะครับ ผมก็เลยเลือก location นี้ในการที่จะมาถ่ายแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ ไม่สามารถพาท่านผู้ชมมาดูน้ำได้นะครับผมคิดว่าค่อนข้างน้ำจะน่าจะสูง พอกับคันเขื่อนที่กั้นขึ้นมานะครับ ผมเคยมาถ่ายที่นี่นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเคยดูคลิปที่ผมถ่ายหมู่บ้านโปรตุเกสนะครับผมจะเคยเดินทะลุตรงนี้ได้นะครับ ก็น่าจะเป็น location สุดท้ายที่ผมไม่พาชมแล้วล่ะครับเพราะ ขี่รถไปเหนื่อยเหลือเกิน ไหนๆแล้วไหนๆไม่ได้ดูน้ำที่ตั้งใจไว้นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู โครงกระดูกใน หมู่บ้านโปรตุเกสสักนิดนึงก็ยังดีครับ ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่านะครับไม่เจอเจ้าหน้าที่สักคนเลยนะครับผม นี่ครับเครื่องสูบน้ำที่หมู่บ้านโปรตุเกสครับสูบเต็มอัตราศึก นี่ครับ นักบุญปอกับนักบุญปีเตอร์นะครับเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ อ้าวในเมื่อไม่ได้ดูน้ำนะครับพามาดูโครงกระดูกปลอบใจนะครับ เป็นช่วงท้ายรายการของเรานะครับ อันนี้มาท่านผู้ชมสามารถเข้ามารับชมได้นะครับที่หมู่บ้านโปรตุเกสครับรับชมฟรีครับ ถ้าเกิดคลิปเกี่ยวกับความรู้หมู่บ้านโปรตุเกสนะครับผมเคยทำไปแล้วนะครับ ก็ โครงกระดูกที่เห็นนะครับเป็นของจริงนะครับอันนี้เป็นของจริงนะครับด้านบนจะเป็นของจริงหมดเลยนะครับ แต่ส่วนโครงกระดูกที่เห็นด้านล่างนะครับจะเป็นของที่แบบว่า มีต่อเติมทำขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าเนื่องจากในช่วงปีที่ ประมาณ 2536 ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ ที่ว่าขุดหน้าดินแล้วครับและอีกไม่นานก็เกิดน้ำท่วมนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเดินทะลุไปนะครับจะติดกับแม่น้ำใหญ่นะครับเพราะว่าน้ำท่วมนั่นเองครับประมาณปี 2536 นะครับที่ขุดหน้าดินนะครับเพื่อจะหาโครงกระดูกของโครงกระดูกในหมู่บ้านโปรตุเกสนั่นเองครับ ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ว่า ทำให้โครงกระดูกนะครับลอยน้ำอะไรไปนะครับพัดตามน้ำอะไรไปก็ว่าไปนะครับสูญหายไปพอสมควรครับแต่ก่อนที่จะสูญหายนะครับเขาก็ได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นั่นเองครับแล้วก็ ทำจำลองให้เหมือนในรูปหรืออะไรต่างๆนะครับทำให้เหมือนค่อนข้างเหมือนมากที่สุดนะครับเหมือนของจริงมากที่สุดนะครับก็มีทั้งของจริงและของปลอมผสมกันนะครับ แต่ในตู้ที่สองตู้ที่ผมไปดูเมื่อกี้นะครับเป็นของจริงทั้งหมดเลยนะครับที่สามารถเก็บไว้ทันนะครับ ก็เป็นจุดเหตุเกิดที่เกี่ยวกับแม่น้ำในหรืออุทกภัยในการน้ำท่วมนั่นเองครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันครับผม ชาวอยุธยาทุกคนสู้ๆไปด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาณที่นี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับถ้าเกิดสถานที่ที่จะให้ความรู้ต่อไปช่วงนี้ก็ ลำบากนะครับก็จะอัปเดตสถานการณ์น้ำให้ดูนะครับถ้าเกิดจุดไหนแตกหักพังอะไรก็จะพาไปชมนะครับโอเคขอลาไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ